สวัสดีครับช่อง ยูทูบ ครูใหญ่ยาวครับ ตอนนี้เรากำลังจะออกไปขี่รถเล่นครับ ชมเมือง เนาะ เออ พี่บ่อยก็ออกไป ไม่รู้ว่าจะไปถึงไหนนะครับ อะไรยังไงนะครับผม โอเค เอฟ ซี ตามเราไปนะครับ
ไปสิตามมาตามมาสิ เข้าในวัดออกนอกวัดเลยเข้าไปแล้วออกนอกวัดเลยเข้าไปในวัด เออไป บรรยากาศริมโขงตอนเย็นๆแบบนี้นะคะ เราจะเลาะริมโขงเที่ยวเรื่อยๆ โอ้โหรถเยอะมาก จบได้ ไปไป โอ้สุดยอด
โอ้รถเนาะ
สวยนะ ฮะ
เต็มเลย
อุ้ยเราจะไปยังไงเนาะ โอ้ดูดูดูก่อน นี่คือนครพนม ยี่สิบเก้านะคะยี่สิบเก้า ข้างหน้า โอ้โหบรรยากาศนครพนม
จอดสองแถวนะครับเนี่ยมีแถวเดียว
เนี่ยซ้อนสองคันเลยเด้อ
ซ้อนก็ไม่พอครับไม่พอ
ไปไม่ได้ คนมาเที่ยวเยอะเลยเอาหน้าปานหน้านะคะ
พาชมบรรยากาศริมโขงครับผม คนมาเที่ยวนครพนมเยอะมากครับ
อ่า ไปซ้ายน่าจะไปได้เลย
ห้องเอียง ห้องเอียง
ได้แล้ว ถึงเราต้องเดินจอดตรงนี้แต่เดินค่ะ
ลง ครับเราก็มาถึงแล้วนะครับ เป้าหมายที่เราจะมาก็คือริมโขงครับผม อ่านี่คือนครพนม ที่ท่านมองเห็นก็คือท่าแขกนะครับ ผมถ่ายบ่อยมาก แต่มันคนละจุดครับ จุดที่พวกผมจะพาพวกท่านมาชมนั่นก็คือนะฮะมันเป็นหมู่บ้านของชนเผ่า ครับแต่ละเผ่าก็สร้างบ้าน ไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านเดินเดินดูนะครับผม อ่าเนี่ย ยกตัวอย่างเลยครับผมไม่รู้ว่าชนเผ่าอะไรครับตอนนี้ชื่อ ไม่ค่อยมีนะครับเราจะพาท่านเดินริมไป ริมโขงไปเลยเนาะ ครับถ้าไปถ่ายใกล้ๆมันก็คงไม่สวยครับ เดี๋ยวเราอ่าน ป้ายนะครับก็คงจะเห็น อันนี้ก็เป็น ริมโขงนะครับซึ่งทอดยาวไปถึงตัวเมืองเลย เนาะ แล้วก็เป็นที่ออกกำลังกาย อ่า อืม อันนี้ ไทย ไทยอะไรนะไทยท่าอุเทนครับไทยท่าอุเทนบ้านไทยท่าอุเทนครับ โน่นนะผมซูมให้ดูนะครับ นี่แถวท่าอุเทนครับจะสร้างบ้านประมาณนี้นะครับชนเผ่า ครับก็จีมีเกวียนมี นะครับเครื่อง หาป่า เนาะไปข้ามไปทางโน้น ไปดูใกล้ๆดีกว่า ดูไกลระวังรถด้วย ไทยท่าอุเทนนะครับนะครับ ก็จะมี คนขายของด้วยเนาะ อืม เออมีรถไฟฟ้าให้เช่านะครับ โอ้นี่คืออีกธุรกิจหนึ่งนะครับผม อีกธุรกิจหนึ่งครับซึ่ง มีบริการครับรถไฟฟ้าครับรถไฟฟ้าตอนนี้ สะดวกสบายนะครับผม เป็นบ้านไทยย้อครับไทยย้อนี่ ดูเข้าบ้านนะครับเป็นบ้านไทยย้อ ครับ ค่าเช่ารถไฟฟ้านี่ครั้งละเท่าไหร่ครับผม
ชั่วโมงละสี่สิบครับแต่ตอนนี้เต็มแล้ว
อ๋อชั่วโมงละสี่สิบครับโอ้นี่ครับผม ชั่วโมงละสี่สิบบาทนะครับโอ้คุ้มนะครับชั่วโมงหนึ่งสี่สิบบาท นะถือว่าไม่แพงนะครับไม่แพงนะครับชมวิวริมโขง เนาะ
I see I see
นี่ไป นี่ครับนี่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  มีบริการเลยครับผมถ้าหากท่านใดไม่อยากเดินนะครับ ชม วิวริมโขงนะครับผม
จะ
อ่านี่
บริการ
อันนี้ อำเภอวังยางครับอำเภอวังยางครับเนี่ย ก็อีกเผ่าหนึ่งเนาะ ค่อนข้างจะแห้งแล้งนะครับเพราะว่ามันเป็นฤดูหนาวแล้ว
เขาทำไว้เป็นอะไรเขาเรียกว่า
อืมทำนานแล้วครับทำนานแล้ว
นานแล้วตอนที่มีเทศกาลปีเมื่อปีกายเนาะ
อ่า นี่
เป็นการอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะจำลอง
อืม
จำลองแต่ละเผ่า
นี่
ของแต่ละอะไรเขาเรียกว่า โอ้สมัยก่อนมันจะมีแบบนี้เลย
ก็มีการขายขนมจีน
โอ้ขนมจีน
ขนมจีนครับผมเนี่ย
อ๋อนี่เนาะ
ขนมจีนด้วยเนาะ
โน่นโน่น
ครับผม
บ้านบ้าน
อ๋อถ้าหากเราจะกินอาหารนะครับก็มา
เออ
นั่งกินอาหารที่นี่ได้เดี๋ยวลองไปถามดู
เมนู
เนาะมีเมนู
อ๋อสิบเอ็ด
พะแนงหมู
ทุกวัน
ขนมจีนบ้านๆนะครับแล้วก็ส้มตำ ลาบไก่บ้านเนาะ
โอ้
ขนมจีน
นี่คือเมนู
เริ่มขายตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา
อ๋อทุกๆวัน
ครับนี่คือเมนู
ขนมจีน
นี่ขนมจีนบ้านๆนะครับผม
บ้านบ้าน
ก็มีนะครับผู้คนนักท่องเที่ยวเข้ามานั่ง นั่งกินกันเนาะ ไปเดินไปดูอีก แล้วก็ตกแต่งนะครับ บ้านบางหลังก็
ไปยอ
สวยงามครับบางบ้านก็
โอ้
ปล่อยปล่อยเอาไว้เนาะ
เขาทำแบบว่ามันบ้านตัวอย่าง
อืม
บ้านตัวอย่าง
นี่สวยเลยครับ บ้านป่าปากครับอำเภอป่าปากเนาะ
อำเภอปาปา อ๋อ
นี่อำเภอป่าปาก
โอ้อันนี้หมายถึงว่าอันนี้คือหมู่บ้าน
นี่ครับผม ป่าปากหนองฮี
อ๋อ
อุตตะไก อ๋อนี่คือหมู่บ้านนะโคกสว่างหนอง
ไกล เขาใหญ่มหาชัยโคกสูง
เทาใหญ่นะครับผม
นามะเขือ
โอ้มหาชัยโคกสูงเมืองมะเขือ
อ๋อ
ป่าปากนะครับนี่คืออำเภอป่าปากครับเป็นหมู่บ้าน นะครับเขาประดับประดาด้วย
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
ทุ่งเหรอ
ทุงหรืออะไร
โมบาย
แล้วก็มีการขายเสื้อผ้าด้วยนะครับผม เนี่ย ก็สวยงามเนี่ยอ่านั่น เล้าข้าวนะครับผมเขาเรียกว่าเล้านะครับผมจะซูมให้ดู นี่เล้านะครับ ก็จะมี ข้องมี เครื่องหาปลานะครับใส่ปลา มีซ่อนมีใส่เนาะ อ่า อ่ะไปเดินไป พาท่านชมนะครับอันนี้อำเภอนาแกครับอำเภอนาแก นาแกไม่ใช่นาฉันนะครับผม นี่ อำเภอนาแกครับ อ๋อมีการขายของครับประดับประดาด้วย นะครับต้นดอกไม้สวยงามนะครับ ตำสุดรสแซ่บ นี่ วันนี้เราน่าจะฝากท้องไว้ที่นี่นะครับแล้วเดินดูก่อน น่าอร่อยนะครับผม
ชิ้น ชา
ส้มตำอร่อยแน่นอนเนาะเนี่ยเนาะข้าวเหนียวด้วย
เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูนี่ เดี๋ยวดู
อะไร
ลูกชิ้นกัญชา
อ้าวเจอซะแล้วของแท้น่าจะรวย
<laughs> ลูกชิ้นน้องกัน
นะประดับประดาสวยงามนะครับร้านนี้ครับ
เออ
เราน่าจะฝากท้องที่นี่นะวันนี้ ไปเดินเดินก่อนค่อยกลับมา บางร้านก็มาทำร้านอาหารนะครับ
มันตัวอย่าง
นี่ อันนี้บ้านอะไรเฮือน
ไทยเรนู
เฮือนเฮือนผู้ไทยเรนูครับผม
อ่าบ้านไทยเรนูลักษณะหมู่ลักษณะบ้านจะเป็นแบบนี้
อืมนี่
เนี่ยบ้านแล้วก็มีศาลแล้วก็มีครัว
นี่มีบ้านนะครับผม
จะเป็นลักษณะ
โอ้นี่บ้านหลังสูงนะครับ
บ้าน ใช่ใช่เขาทำให้ดูว่า
บ้านหลังสูง
บ้านประมาณนี้
อ่าแล้วก็มี
อันนี้ชานชานตรงกลาง
ชานตรงกลาง แล้วก็มีบ้านหลังเล็กอีกหลังหนึ่ง
อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าครัวห้องครัว
อืม
อ่าเขาจะแยกออกจากบ้าน
เนาะ
เป็นห้องครัว ดูก่อนดูก่อน
จะมีวัวมีควายเนาะ
จุกจุกจุก อืม
บ้านอะไรเนี่ย
อันนี้ก็คือ หมู่บ้าน เพื่อน
อืม
เพื่อนไทยเหรอ
อันนี้
ไทยกวนเหรอ
นี่ไทยกวนนะครับไทยกวน
ไทยกวนเพื่อนไทยกวน
ไทยกวนหรือไทยพวนไทยกวนเลยครับ
ไทยกวนกวนกวนอำเภอธาตุพนม
ไทยกวน อ่า
ที่ธาตุพนมนะเนี่ย
ไทยกวนครับไทยกวน
อยู่ที่อำเภอ ธาตุพนม
อืม ไปเดิน
ไทยกวนอืม
ครับอันนี้หมู่บ้านไทยยอนะครับผม
อ่าขยอ
อ่าครับมันจะเป็นการต่อ เป็นเสาปูน คล้ายๆกับ บ้านทางสปป.ลาว เนาะเสาไม้แล้วก็ต่อด้วยเสาปูนด้านล่าง นะครับ ยาวทอดยาวไปตามริมแม่น้ำโขงเลยครับผม นี่ก็ ฮอดแล้วนาว่านะครับผมบ้านนาว่ายินดีต้อนรับนะฮะเป็นการนวดเนาะ นี่ บ้านก็ประมาณคล้ายๆกันแหละครับทรงสูงเนาะ ส่วนมากแล้วก็จะมีใต้ถุนบ้าน เพื่อเอาไว้ผูกวัวผูกควายเก็บข้าวเก็บของเนาะ <coughs> มีระเบียงออกมา
แล้วก็จะมีห้องครัวน้อยๆ
แล้วก็มีห้องน้ำเนาะ ด้านนี้ก็คงจะเป็นห้องครัวด้านนั้นก็คงจะเป็นห้องนอนเนาะ เงินไทย นาว่านะครับผม นี่
บ้านใหญ่บ้านเล็ก
ไป
คนไทยลาวนาพนม
นี่ก็มีการ ขายอะไรครับเนี่ย วิสาหกิจแปรรูปนะครับผม
ชมก่อนได้นะคะ
นี่
อากาศหนาวแล้วผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่ค่ะ
ครับ ครับก็มีเป็นผ้าย้อมคามนะครับผม
ค่ะผ้าย้อมคามผ้าย้อมสีธรรมชาติจากเปลือกไม้ประดู่เปลือก
ผ้าย้อมคาม นี่ อืม
อ่าอะไรนะหมากลิ้นฟ้า
ครับผม พอขายได้ไหมครับตัวนี้
อ่าช่วงนี้ไม่ได้เพราะว่าเขาไปงานโน้นหมด
อืม
เขาลงไปงานปีใหม่กันเยอะค่ะ
อืมอืม
คนก็มาเดินเช้าเช้าเย็นเย็นๆแต่ว่าตอนนี้ตอนเย็นคนก็ไปรวมกันอยู่โน่นเพราะร้านค้ามันเยอะ
อืม อืม
แล้วหลายร้านก็ปิด เพราะเขาต้องไปร่วมตรงโน้นไงทุกคนเป็นโอท็อปแล้วเขาขอโอท็อปไปร่วมงานโน้นก็ต้องไป
อ๋อ ครับผม ครับผม นี่คือเป็น
ใช่ค่ะก็ต้องไปช่วยเขาตรงนั้นค่ะวิสาหกิจชุมชนค่ะ
วิสาหกิจนะครับแปรรูป นะ
เรารับผิดชอบทั้งหมด
ครับ
อันนี้เป็นข้าวเกรียบปลาค่ะ
เก็บปลา
ข้าวเกรียบปลาทอดเองทำเองค่ะมีน้ำผึ้งค่ะ
ครับผม
จ้าขอบคุณค่ะ
น้ำผึ้งเนี่ยเป็นน้ำผึ้งผึ้งเลี้ยงผึ้ง
อ๋อ
เรียง
แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ผึ้งเลี้ยง
เลี้ยง
มีอย.
อืม
ค่ะ
ครับผม
เป็นผึ้งเลี้ยง
โอ้ยปกติจะมีขายอยู่นี่เนาะ
โอเค ครับผมขอบคุณมากนะครับ
ปกติก็ขายอยู่นี่ทุกวันนั่นแหละ
ขอบคุณค่ะ จ้า
ครับผม
แต่ว่ามันกลุ่มแต่ละกลุ่มก็ขึ้นบางบนหมด
ช่วงนี้ไป
อืมคนจะบางตาเนาะ
คนก็เลยน้อย
จ้า
ค่ะค่ะ
ครับ ก็พาท่านชมนะครับชนเผ่าต่างๆ นะบ้านที่เขาสร้างขึ้นมาก็ แต่ละชนเผ่านะครับ แต่ละหมู่บ้านครับก็ต่างกันนะไปเดินกลับเรา เนาะนี่คือแม่น้ำโขงครับแม่น้ำโขง
เนี่ยข้างล่างจะปลูกผักอันไหนดู
อืมมีการปลูกผัก
ข้างล่างจะปลูกผัก
ใช่ใช่ ผัก
เป็นกระชังเลยผักตบใช่ไหมนั่นน่ะ
ผักตบเอาไว้ให้ปลามาอยู่
เออปลา
นะผักตบที่ไหลมากับแม่น้ำโขงเนาะ
สว่างปลา เขาจะทำไว้
แต่ก่อนแถวนี้มันจะเป็นหาดนะ หน้าแล้งมาจะเป็นหาด โน่นหาดหาดก็เหลือเหลืออยู่
ค่ะ
เป็นหาดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพวกท่านเดินไป
แรงมาแรงมาแล้วนี่แม่
ดูหาดนะครับ เพราะว่าเดือนเมษาหรือว่า งานสงกรานต์ครับ จะเป็นหาดไปทอดยาวไปเกือบถึง ฝั่งสปป.ลาวเลยนะครับผม ก็เรือหาปลาก็ยังนั่นอยู่นะครับ ขนาดมืดแล้วนะ ตอนนี้จะมืดแล้ว ครับ ครับผมหลังจากพาท่านเดินชมแล้วนะครับ ก็อยากจะให้ท่านได้ดูรอบๆบริเวณนี้นะครับ นั่นก็คือโรงแรมใหญ่เลย โรงแรมริมโขงนะครับ ติดริมโขงในโรงแรมเยอะมากครับ แล้วก็นครพนมนี่ เยอะมากครับ โรงแรมที่พัก เนาะเพราะว่าเมืองนครพนมทุกวันนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วคึกคัก เนาะ โรงแรมแต่โรงแรม ครับก็ บอกว่าเต็ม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 เลยนะครับผมช่วงปีใหม่เนี่ย เยอะเลย ครับ อันนี้ก็อีกโรงแรมหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ติดริมโขงเนาะวิวสวย นะ ริมโขงเนาะ ใกล้จะมืดค่ำแล้วครับกำลังจะมืดค่ำแล้วดูสิ หลังจากพาพวกท่านได้ชมนะครับหมู่บ้านชนเผ่า ตอนนี้เราก็มานั่ง ฟุตบาทนี่แหละ ครับด้านหลังของเรานี่เป็นโรงแรมนะครับเป็นโรงแรมใหญ่เลย ริเวอร์วิวหรือเปล่า
นั่นแหละรีวิว
อ่าริเวอร์วิวเนาะ ครับ ก็อีกสักครู่ก็คงจะ เดินทาง ไปต่อ ตอนนี้นั่งพักสักหน่อยอากาศเย็นนะครับเย็นหนาวเลยแหละครับผม
อ่า
ตอนนี้นี่ฤดูหนาวได้ที่เลยครับ
บรรยากาศเขาจะชอบเย็น
ครับ นี่ก็อีกมุมหนึ่งที่เรามาถ่ายทอดของเมืองนครพนม ให้ท่านได้ดูว่าเมืองนครพนมเนี่ย มีอะไรบ้างครับเยอะแยะมากมายเลย ปีใหม่นะครับ เอฟ ซี คนเยอะมาก อย่างที่ท่านเห็น นะครับตามถนนนี่มีรถไม่มีที่จอดเลยครับโรงแรมนี่เต็มแทบทุกโรงแรมเนาะ บางคนนะครับ หาที่พักอยู่ตัวเมืองนี่ไม่ได้ ต้องออกไปต่างจังหวัดโอ้ต่าง
ออกรอบนอกรอบนอก
ออกออกรอบนอกไม่ใช่ต่างจังหวัดนะครับผมที่ใกล้ๆรอบเมืองเนาะห่างจากเมืองไป สิบถึงยี่สิบกิโลเนาะไปพักตามรีสอร์ท ต่างๆถึงจะได้พักนะครับ ก็เป็นห่วงปีใหม่นะครับ <coughs> นักท่องเที่ยวอยากมาสัมผัสอากาศหนาวนะครับของเมืองนครพนม ไม่ผิดหวังเลยครับไม่ผิดหวังเลยปีนี้เนาะ
หนาวมาก
ท่านได้สัมผัสอากาศหนาวแน่นอนครับพวกเราก็เหมือนกันครับมาอยู่ที่นี่หลายวันแล้ว เนาะ ก็อยากจะ คุยกับ เอฟ ซี นะครับสาเหตุที่พวกเรามาอยู่ที่นี่แล้วก็ หลายวันนั่นก็คือบ้านเราอยู่ที่นี่เราก็มาเยี่ยมญาติตามที่พวกท่านเห็นคลิปแต่ละคลิปที่พวกเราลงไป มาหา
คลิปนี้มาส่งเพื่อนเนาะ
พี่น้องเนาะ วันนี้เราก็มาพักอยู่บ้าน คุณบุตรินนะครับซึ่งหลานทำเป็นห้องพักเนาะเราก็นอนเล่นกันทั้งวันแหละวันนี้ แล้วก็หลังจากนี้หลังจากนั้นเราก็ตื่นขึ้นมาเพื่อจะมา ดูบรรยากาศริมโขง
โอ้ยลม
เย็นเลยครับเย็นเลยสบายได้ใจเลยครับนี่หนาวเลยแหละ บรรยากาศชิวๆการขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ใช่เลยครับผม ก็มาเจอผู้คนมากมายเลยครับผมตอนนี้ อ่าตอนนี้ก็คือได้ยินเสียงก็คือเป็นการบริการรถไฟฟ้านะครับ
เช่า
นะให้เช่านะครับเนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู
ใหญ่ลงมา
โน่เนาะนี่คือริมโขงยามค่ำคืนนะครับ เอฟ ซี เอาโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับท่านที่ติดตามคลิปของเราให้กำลังใจพวกเรามาตลอดนะครับ ค่ำมาแล้วนะครับฝั่งสปปลาวครับผม อ่ามืดเลยเนาะ เอฟ ซี เราสองตายายครับ ใช้ชีวิตหลังเกษียณนะครับในห่วงที่เรา หยุดการทำงานหยุดทุกอย่างละมีแต่นะครับ การพักผ่อนยาวเลยครับทีนี้ครับไปเรื่อยๆ เอฟ ซี โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับเอาฝากท่านนะครับเมืองนครพนมน่าอยู่ขนาดไหนนะครับ
อากาศเย็นมาก
อากาศเย็นครับผมโอเคครับเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ